ประเด็นใหญ่แล้วก็เป็นประเด็นสะเทือนใจสะเทือนขวัญเราด้วยนะครับน้องม หนึ่งเนี่ยตัดสินใจไปขโมยปืนของคุณพ่อและมาสังหารเพื่อนกับปมที่ว่าตัวเองเนี่ยกดดันมากครับคุณผู้ชมกดดันคือโดนเพื่อนคนนี้ล้อว่าอ่ะเป็นตุ๊ด
ค่ะ อืม
อ่าเป็นเกย์เป็นกระเทยน้องเก็บงำเอาความเก็บกดอยู่ในใจจนวันหนึ่งเนี่ยมันทนไม่ไหวไปเอาปืนคุณพ่อนะฮะมาที่โรงเรียนแล้วก็มาสังหารเพื่อนเสียชีวิตคาโรงเรียนเลยนะครับ เรื่องนี้เองเราต้องขยายไปถึงเรื่องของการ Bully แล้วก็วิธีการป้องกันเด็กที่จะถูกรังแกในโรงเรียนด้วยเพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเนี่ยนะครับ เหตุสลดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้เองครับบริเวณหน้าห้องชั้นม หนึ่ง โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเหลือเด็กนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่ถูกยิงแต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้นะครับผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนร่วมชั้นนั่นแหละครับคุณผู้ชมหลังเกิดเหตุครูและก็รุ่นพี่ในโรงเรียนสามารถจับกุมตัวเอาไว้ได้พร้อมอาวุธปืนที่ใช้สังหารควบคุมตัวส่งตำรวจสภ.รัตนาธิเบศรให้สอบสวนดำเนินคดีนะครับเจ้าตัวรับสารภาพแบบนี้ว่าไม่พอใจที่ถูกผู้เสียชีวิตได้กลั่นแกล้งรังแกบางครั้งเนี่ยใช้มือตบศีรษะและยังล้อด้วยว่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นประจำเลยก็คือล้อทุกวันจนตัวเองนี่อับอายเพื่อนในกลุ่มเป็นอย่างมากคับแค้นใจจนทนไม่ไหวคือคำว่าคับแค้นใจคือถูกกระทำซ้ำๆจนเก็บไปเป็นปมในหัวใจในจิตใจตัวเองแล้วน้องก็ทนไม่ไหวจริงๆตัดสินใจไปขโมยปืนของคุณพ่อแล้วก็เอาออกมาจากบ้านไม่ได้แต่งชุดนักเรียนนะครับแล้วก็มาถึงเนี่ยมาดักรอผู้เสียชีวิตหน้าห้องเลยคือหวังจะมาสังหารเลยเนี่ยนะครับอาศัยจังหวะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยกำลังก้มเปลี่ยนรองเท้าชักอาวุธปืนออกมาและยิงศีรษะจนเสียชีวิตนะครับจากนั้นก็ได้วิ่งหลบหนีเข้าไปที่ห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนักเรียนพยายามจะเดินหนีออกจากโรงเรียนแต่ก็ถูกจับตัวเอาไว้ได้นะครับทางกรมสุขภาพจิตนะฮะเปิดเผยข้อมูลการกลั่นแกล้งที่พบได้บ่อยที่สุดในโรงเรียนนะฮะอันนี้เป็นความรู้ผู้ปกครองที่ดูอยู่เนี่ยนะฮะคุณจะต้อง เรียนรู้ว่าลูกของคุณไป Bully ใครหรือว่าใครถูก
ค่ะ
Bully
อืม
มันมีสองฝั่งนะฮะคุณเด็กที่อยู่ในโรงเรียนทุกคนเคยผ่านการไป
ค่ะ
Bully เพื่อน
อืม
โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการว่ามันเป็นพฤติกรรมที่รุนแรงนะฮะเพื่อนหลายคนเนี่ยเคย
ค่ะ
Bully ผมสมัยเด็กว่าเป็นไอหมูโสโครกไอหมูเน่าอะไรเงี้ยคือทุกวันนี้เขาก็มาบอกเราว่าเขาไม่รู้ตัวเขาก็ล้อไปด้วยความสนุกสนานส่วนเราเป็นคนที่ถูก
อือหือ ค่ะ
Bully เองเราก็ไม่กล้าปรึกษาพ่อแม่เราก็เก็บไว้ในใจก็กลายเป็นระเบิดเวลา
อืม ค่ะ
เหมือนกับที่เป็นข่าวคุณพ่อคุณแม่ดูข่าวนี้นะฮะแล้วช่วยกันสำรวจลูกตัวเองว่าลูกตัวเองเป็นคน Bully เขาหรือถูกเขา Bully นะฮะซึ่งการแกล้งกันเนี่ยนะครับเราต้องเอาใจใส่เป็นอย่างมากเลยนะฮะต้องไปคุยกับทางโรงเรียนถ้าผู้ปกครองรู้เนี่ยนะฮะ ควรใส่ใจไม่ว่าจะเป็นการแกล้งทางร่างกาย การเตะ การตี การต่อย การตบ การผลัก อันนี้มีแน่ๆ ซึ่งผู้ที่ถูกรังแกมักจะมีขนาดแบบตัวเล็กกว่า ส่วนคนที่รังแกเนี่ยมักจะตัวใหญ่เป็นพี่เบิ้มนะฮะ
ค่ะ อือหือ
การกลั่นแกล้งด้วยคำพูด ก็อย่างที่บอกนะฮะ
ค่ะ
ล้อเรื่องรูปร่างบ้าง ล้อเรื่องนะฮะบุคลิกบ้าง
อืม
ล้อกันแบบอย่างเงี้ยซ้ำๆทุกวันทุกวัน และมีการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ด้วยหรือว่า cyberbullying อันเนี้ยเด็กๆเนี่ยเล่นโทรศัพท์กันละ
ค่ะ
มีการไปล้อกันนะฮะไปด่ากัน
อืม
ในโลกออนไลน์นี่ก็เยอะ ประเด็นที่กำลังขยายใหญ่ขึ้นในคนที่อายุน้อยเนี่ยก็คือ ตอนนี้มันขยายไปกว้างจริงๆครับ ก็คือการกลั่นแกล้งทางเพศ
ค่ะ
เพื่อนที่มีลักษณะแบบกระตุ้งกระติ้งหน่อยคุณกมลพรก็จะถูกล้อใช่ไหม
อือหือ ค่ะ
ว่าอ่ะเป็นผู้หญิงบ้าง เป็นกระเทยบ้าง เป็นเกย์บ้าง เป็นตุ๊ดบ้างอะไรเงี้ย
อืม
คือเด็กที่ล้อเขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็ล้อตามที่เขาเห็นใช่ไหมส่วนคนที่ดูล้อเนี่ยโดนคนที่ถูกล้อเนี่ยคุณกมลพรก็จะเกิดความอับอาย
ค่ะ
ตกเป็นเหยื่อและก็ความรำคาญ และการกลั่นแกล้งโดยอคติ เช่น ไปล้อเรื่องเชื้อชาติศาสนา และที่สำคัญก็คือเรื่องทางเพศนี่แหละคุณ
ค่ะ อือหือน่ากังวลใจมากคือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ บางทีเด็กไม่กล้าเล่านึกออกไหมเด็กจะไม่กล้าเล่าให้พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะเล่าอาจจะแอบเล่าให้พี่เลี้ยงฟังบ้างหรือแอบเล่าให้คนที่เราไว้วางใจ
ฮะ ครับ
ไม่ค่อยกล้าเล่าให้ผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ปกครองควรจะทำคุณย่าคุณยายหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยควรจะชวนลูกหลานคุย ถามว่าเอ๊ะมันมีการข่มเหงไหม
ฮะ
เคยถูกใครแกล้งไหมเคยถูกใครรังแกไหมโดยยกประสบการณ์การถูกรังแกหรือกลั่นแกล้งสมัยเราเด็กๆก็ได้เหมือนที่คุณเคนโดบอกไงอาจจะไปชวนหลานคุย
ฮะ ครับ อ่าอ่า
แล้วบอกว่าอาก็เคยเคยไหมที่โรงเรียนเคยโดนว่าไหมอะไรเงี้ย
เคยผมเนี่ยเป็นเด็กอ้วนสมัยเด็กๆก็โดนล้อว่าเป็นอ้วนเป็นหมูเป็นอะไรแบบนี้บ้าง
อืมเพื่อให้เด็กได้รู้ว่าอุ๊ยการถูกกระทำแบบนี้หรือไปทำคนอื่นเขาแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องที่ดี
ครับ
เพราะเด็กที่เป็นคนทำเขาบางทีเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่ามันเขาก็นึกว่าสนุกเช่น
ฮะ อ่าอ่า
ล้อชื่อพ่อชื่อแม่สมมุตินะแต่สำหรับบางคนพ่อแม่เขาไม่อยู่แล้วอันเนี้ยเขาก็จะรู้สึกเก็บกดควรให้เด็กทำกิจกรรมโดยมีเพื่อนอยู่ด้วยอย่างน้อยสองคนขึ้นไปซึ่งมีโอกาสที่จะถูกรังแกได้น้อยกว่าถ้าเราอยู่คนเดียวฝึกการแสดงออกทางอารมณ์และการดำเนินชีวิตตามปกติไม่แสดงอารมณ์หรือปฏิกิริยาตอบโต้กับการกระทำนั้นๆเช่นเวลาใครมาล้อเรา
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ
เราก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้หากเด็กสามารถควบคุมอารมณ์ได้ไม่แสดงอาการลดแรงจูงใจที่จะทำให้คนอื่นเขามารังแกคือไม่ คือคนอื่นเขารังแกเราแล้วเขาไม่สนุกแล้วอะ
ฮะ
เออเป็นสำคัญแบบนี้จะโอเค อย่าต่อสู้เรื่องนี้ด้วยตัวเองโดยลำพังค่ะต้องพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่แหละต้องไปชวนคุยนะคะเด็กที่เป็นผู้ถูกรังแกควรที่จะมีคุณครูนักจิตวิทยาประจำโรงเรียนด้วยเพื่อที่จะพูดคุยกับเด็กเพราะบางทีเด็กเขาก็ไม่กล้าบอกเขาก็กลัวไง
ครับ ใช่คุณผู้ชมครับเรามาหาทางออกร่วมกันนะครับถ้าเกิดว่าผู้ปกครองเนี่ยพบว่า
อืม
ลูกมีพฤติกรรมชอบรังแกเพื่อนยายกมลพรเป็นขาใหญ่นะฮะเธอก็ไม่รู้หรอกว่าพฤติกรรมเหล่านั้นมันเป็นการรังแกเพื่อนก็เธอชอบทำแบบนั้น
อ่ะ อ๋อ อืม มันสนุกมันสนุก
มันสนุกนะฮะ
นึกว่าเพื่อนสนุกด้วย
ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเพื่อนของลูกของเราเนี่ยไปรังแกเพื่อนวิธีนี้จะช่วยพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยให้มันหยุดไปก็คือต้องสอนให้ลูกรู้ว่าการรังแกผู้อื่นมันเป็นพฤติกรรมความรุนแรงที่ไม่ได้รับการยอมรับต้องบอกลูกลูกกมลพรนะลูกไปแกล้งเพื่อนเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ได้รับการยอมรับนะ
ค่ะ อืม ไม่ดี
ต้องนั่งคุยกันในวงข้าวทุกวันน่ะ
ค่ะ
ต้องแบบป้อนเอาข้อมูลที่ถูกต้องให้ลูกทุกวี่ทุกวันสอนเรื่องการเคารพสิทธิของผู้อื่นแล้วก็ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเหมาะสมคือบางทีพ่อกับแม่ก็ไม่ได้มีความรู้นะฮะว่าจะต้องสอนลูกยังไงเรื่องการ Bully ก็คิดว่าเด็กมันก็แกล้งกันตามวัยอะสมัยเด็กเราก็โดนแกล้งก็ไม่เห็นเป็นอะไรแต่สมัยนี้เนี่ยการแกล้งมันมีอิทธิพลต่อเด็กมากนะฮะ
โอ้ ค่ะ อืม ใช่
แล้วเด็กที่ถูกเสี่ยงมากที่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับถูกรังแกมากที่สุดก็คือเด็กที่มีปัญหาพัฒนาการล่าช้าเด็กพิการเด็กเพศทางเลือกสามกลุ่มนี้นะฮะถ้าคุณมีลูกเนี่ยนะฮะมีพัฒนาการช้าเป็นเด็กพิการหรือว่าเด็กเป็นเพศทางเลือกคือเราก็ดูออกแล้วแหละว่าลูกเราเด็กกระตุ้งกระติ้งอะไรหรือเปล่าซึ่งถ้าลูกเรามีบุคลิกแบบนั้นเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะเสี่ยงต่อการถูกรังแกมากที่สุดเราต้องดูแลลูกเรานะ
ค่ะ
ให้เข้มข้นมากที่สุดส่วนเด็กที่รังแกผู้อื่นเนี่ยก็พบว่าเกิดมาจากครอบครัวที่มีความรุนแรงหรือว่าเด็กบางคนนี่ป่วยเป็นโรคจิตเวชนะคุณสมาธิสั้นบ้างอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่เราต้องแก้ไขครับนอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าปัญหาเด็กรังแกกันในโรงเรียนของประเทศไทยมีจำนวนสูงมากขึ้นถึงร้อยละสี่สิบติดอันดับสองของโลกนะคุณผู้ชม
ค่ะ
รองจากญี่ปุ่นหรือพบปีละประมาณ หกแสน คนที่แกล้งๆกันเนี่ยนะฮะคำถามคือถ้าลูกเราถูกแกล้ง
โอ้โฮ อืม
และไม่อยากไปโรงเรียนมีปัญหาเรื่องการเรียนเริ่มไม่อยากตื่นไปไหนเพราะว่าเจอแกล้งหนักมากเจอ Bully หนักมากในโรงเรียน เรามีคลิปจากคุณหมอนะฮะนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์นะครับจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยให้ความเห็นเรื่องของการ Bully เป็นปัญหาใหญ่จนบางครั้งเนี่ยเด็กไม่อยากไปโรงเรียน ซึ่งพ่อกับแม่ครูเนี่ยต้องสื่อสารกันให้รู้เรื่องและแก้ปัญหาให้ถูกต้องนะครับไปฟังนะฮะคุณหมอพูดถึงการแก้ปัญหาเรื่องนี้หน่อยฮะ
Bully คือการแกล้งเพื่อนเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน แต่หัวใจก็คือให้เด็กรู้ว่าคุณปลอดภัย ที่นี่ไม่มีเรื่องพวกนี้ มีก็ต้องจัดการเด็ดขาด พ่อแม่ที่ช่วยลูกได้ดีที่สุดก็คือต้องสื่อสารกับครูแล้ว ก็ครูก็ต้องยอมรับเรื่องพวกนี้ด้วยว่า มันมีจริงข้อที่หนึ่ง สองมันมีผลกับเด็กเยอะมาก ทุกวันนี้ผมยังจำเพื่อนที่แกล้งผมตอนปหนึ่งได้เลย เป็นเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นใจ ว่าฉันอยู่เคียงข้างเธอ เธอปลอดภัยที่อยู่ในบรรยากาศนี้พ่อแม่บอกเด็กเลยนะครับว่าพรุ่งนี้แม่จะไปโรงเรียน แต่เด็กมันจะบอกเลยแม่อย่าไปเดี๋ยวมันแกล้งหนูเพิ่ม นั่นคือพ่อแม่จะต้องอย่าปล่อยให้มันผ่านไปแล้วจะต้องคุยกับครูจนกระทั่ง ครูเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ แต่ไม่ใช่ครู หรือพ่อแม่ไป Bully เด็กที่ Bully ลูกเรา ปัญหาทุกวันนี้มันเกิดอย่างเงี้ยเด็กคนหนึ่งถูก Bully พ่อแม่แค้นแทนก็ไปตอบโต้แทนเด็ก นะอันนี้ยิ่งทำให้ Bully ความก้าวร้าวมันเป็นวงจรที่ไม่จบ
ต้องขอบคุณนะฮะทาง YouTube ของโรงพยาบาลสมิติเวชด้วยนะครับ คุณหมออัดคลิปเอาไว้แล้วก็ตรงกับสถานการณ์นี้พอดีเป๊ะๆเลยนะฮะคุณกมลพรต้องมีการสื่อสารกันสื่อสื่อสารนะฮะกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่และครู
ค่ะ ค่ะ
คือจะต้องคุยกันตลอดว่าลูกของเราเนี่ยที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงก้าวร้าวไหมแกล้งเพื่อนไหมหรือว่าลูกของเราถูกเพื่อนแกล้งหรือไม่เพราะเดี๋ยวนี้เด็กอ่ะเขาก็แกล้งแกล้งแบบตามละคร
ใช
คือดูละครมากก็เป็นไปตามละครตามสื่อที่เด็กๆเสพใช่ไหมฮะบางทีทำตัวเป็นเจ๊ใหญ่
่ ค่ะ อ่า
กมลพรถ้าเธอไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับฉันนะฉันจะให้เพื่อนทั้งห้องเกลียดเธอ
อ่าแบบเนี้ย
แบบนี้ก็มี
มันก็เกิดขึ้นได้ทีนี้จากข่าวที่ดูเหมือนรุนแรงดูคือเป็นข่าวความรุนแรงเลยแหละเราอาจจะตกใจกับข่าวนี้
ฮะ ครับ
เพราะว่านี่มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่แทบจะไม่ค่อยเกิดขึ้นในบ้านเราอย่าให้ปัญหาเนี้ยหมักหมมเหมือนอย่างสหรัฐอเมริกาคุณเห็นไหม
ฮะฮะ
มีการแบบเอาปืนไปยิงเพื่อนชั้นมัธยมเพราะว่าเกิดเรื่อง Bully ในโรงเรียนแบบนี้แหละ
ครับ
แล้วทาง TNN ประเด็นใหญ่ค่ะมีโอกาสได้พูดคุยกับน้องโอปอ
ฮะ
น้องเป็นนักศึกษาฝึกงานแต่ว่าเป็นเพศที่สามเพศทางเลือกน้องเปิดใจเลยนะว่าตอนที่น้องเรียนอยู่อ่ะน้องเคยตกเป็นเหยื่อ
ฮะ
Bully ในโรงเรียนเหมือนกันน้องถ่ายทอดประสบการณ์ว่าเอาแล้วเราอ่ะสามารถจะผ่านพ้นไอสถานการณ์แบบนั้นในโรงเรียนของเขาอ่ะมาได้ยังไงขอบคุณน้องโอปอด้วยไปฟังน้องโอปอกันค่ะ
แกล้งนะคะ หนูก็จะโดนเพื่อน จับตัวหนูอะค่ะ ไปหลังห้องห้องเรียนนะคะ แล้วก็เขาก็จะล็อกตัวหนูค่ะ แล้วก็จะพยายามแกล้งแบบถอดกางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณกี่คนที่มารุมแกล้ง
ประมาณ เจ็ดแปดคนค่ะ ลากจะดึงไปหลังห้องอะค่ะ แล้วก็ถอดกางเกง เขาก็จะขำอะค่ะ เหมือนเขาจะสะใจที่เขาได้แกล้งได้แกล้งเราค่ะ เขาก็จะเดินแบบเดินผ่านหนูใช่ไหมคะ บางครั้งเขาก็จะตบศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะมาเล่นแรงๆอะค่ะพี่ บางคนเขาก็เดินผ่านหนูอย่างเงี้ย อีตุ๊ด อีกระเทยอย่างเงี้ยค่ะ ตัวหนูนะคะ หนูเฉยๆอะค่ะ เพราะว่า ตัวหนูถ้าเขาล้อไปอะยังไงเขาก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วอะพี่ เขาก็ได้แค่ความสะใจความสนุกของเขาอยู่แล้วอะค่ะ สำหรับหนูหนูก็จะทำเป็นไม่สนใจเขานะคะ ถ้าเขายิ่งแกล้งเราแล้วถ้าเรายิ่งโกรธยิ่งโมโห เขาก็จะยิ่งยิ่งแกล้งเราขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ส่วนมากหนูโดนแกล้งหนูก็จะแบบอยู่เฉยๆ แต่ถ้าอันไหนที่หนูทนไม่ได้จริงๆหนูก็จะแบบร้องไห้เก็บไปร้องไห้อย่างเงี้ยพี่ หนูก็จะพยายามไม่ ไม่เดินไปแถวๆตรงที่พวกเขาอยู่อะค่ะ แบบ เดินหลีกเลี่ยงแบบหนีอะพี่ ถ้าเจอหนูก็จะหนีอย่างเงี้ย ส่วนมากหนูก็จะอยู่กับเพื่อนผู้หญิงอะค่ะ ถ้าหนูโดนแกล้งเนี่ยเพื่อนผู้หญิงเขาก็จะพูดพูดแบบว่าอย่าอย่าแกล้งมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะแบบ ทำในสิ่งที่เขาทำกับเราอะค่ะ ว่าแบบเขาแกล้งเราอย่างนี้ ถ้าเขาโดนบ้างเขาจะรู้สึกยังไง หนูเลือกที่จะแบบอยู่นิ่งๆเฉยๆดีกว่าค่ะ ถ้าทำไปยังไงมันก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะค่ะ ก็ดีขึ้นนะคะ เขาก็จะไม่สนใจอะไรเรา ไม่ค่อยสนใจอะไรเรา ค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าน้องรอดเพราะอะไร
อืม
เพราะครอบครัวของน้องแข็งแรงมาก
ใช่
และครอบครัวเข้าใจและน้องปรึกษาครอบครัวตลอดนะฮะ คือเมื่อครอบครัวแข็งแรงคุณกมลพร
อืม
จะลูกบ้านไหนมาล้อลูกบ้านฉันหรือมาทำความรุนแรงกับลูกบ้านฉันเนี่ยน้องจะมีภูมิคุ้มกัน
อืม
คือความรักจากครอบครัวและครอบครัวของน้องก็เข้าใจว่าน้องเนี่ยเป็นเพศทางเลือกน้องก็เลยมีกำลังใจในการสู้ต่อไปแต่บางบ้านเนี่ยไม่เคยคุยกับลูกเลยปล่อยให้ลูกโดนแกล้งเนี่ยบางทีสามปีห้าปีจนลูกกลายเป็นคนเก็บกดเพราะไม่เคยถามลูกไม่เคยคุยกับลูกและก็ไม่เคยคุยกับคุณครูว่าลูกฉันโดนอะไร
ใช่ ใช่ค่ะสำคัญมากนะคะผู้ปกครองต้องคุยกับลูกของเรานะคะถือว่ากรณีนี้ข่าวนี้เป็นตัวอย่างให้กับผู้ปกครองทุกท่านก็แล้วกัน
ฮะ ครับ